เรามาปิดท้ายนะครับด้วยเรื่องของสแกมเมอร์กันบ้างนะครับก็จะเห็นว่าหลากหลายประเทศเนี่ยเขาจริงจังเข้มงวดกับการปราบปรามเป็นอย่างมาก
ครับ
หลายๆคนก็พูดกันตรงๆนะก็สะกิดถามประเทศไทยว่าเอ๊ะเราจะจริงจังหรือยังเพราะสัญญาณของการจริงจังก็คือต้องยึดทรัพย์
อืม ใช่
เมื่อวันก่อนเรานำเสนอไปแล้วว่ามีการยึดทรัพย์อายัดทรัพย์จากหลากหลายประเทศวันนี้สิงคโปร์ฮะ สิงคโปร์ อายัดทรัพย์ไปถึง 3,700 ล้านฮะ
อื้อฮือ
เครือข่ายที่โยงกับ Prince Group ของเฉินจื้อ
อืม
ไปไล่เรียงครับตำรวจสิงคโปร์ยึดทรัพย์ออกคำสั่งห้ามจำหน่ายโอนกรรมสิทธิ์ต่อทรัพย์สินรวมมูลค่า150ล้านดอลลาร์สิงคโปร์หรือประมาณ 3,700 ล้านบาทไทย รวมถึงทรัพย์สิน 6 รายการในการสอบสวนคดีการปลอมแปลงเอกสารและการฟอกเงินที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มบริษัท Prince Holding Group และเฉินจื้อผู้ก่อตั้งที่มีฐานปฏิบัติการอยู่ในกัมพูชา ตำรวจสิงคโปร์แถลงต่อสื่อในวันนี้ครับว่าเจ้าหน้าที่เปิดปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายในหลายพื้นที่ทั่วเกาะสิงคโปร์เพื่อสืบสวนจับกุมนายเฉินและผู้ร่วมขบวนการในข้อกล่าวหาฟอกเงินและปลอมแปลงเอกสารโดยภารกิจครั้งนี้ตำรวจยึดและออกคำสั่งห้ามจำหน่ายโอนกรรมสิทธิ์ ทรัพย์สิน 6 รายการตลอดจนสินทรัพย์ทางการเงินรวมถึงบัญชีธนาคารบัญชีหลักทรัพย์และเงินสดที่มีอยู่กว่า150ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ นอกจากนี้ยังอายัดทรัพย์อื่นๆอย่างเช่นเรือยอชต์รถยนต์11คัน เหล้าหลายขวดเฉินจื้อและผู้ร่วมขบวนการที่ตำรวจมีประวัติไม่ได้อยู่ในสิงคโปร์และการสืบสวนยังดำเนินต่อไปนะครับตำรวจสิงคโปร์เสริมว่าตำรวจได้รับข้อมูลข่าวกรองทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับเฉินจื้อและเครือข่ายจากสำนักงานรายงานธุรกรรมต้องสงสัย Suspicious Transaction Reporting Office หรือ STRO ในปี 2024 และเริ่มสอบสวนพร้อมประสานงานกับหน่วยงานต่างประเทศที่เกี่ยวข้อง เพื่อขอข้อมูลและขอความช่วยเหลือเนื่องจากการกระทำความผิดทางอาญาดังกล่าวถูกกล่าวหาว่าดำเนินการในต่างประเทศ นายเดวิดชิวผู้อำนวยการของกรมสอบสวนอาชญากรรมทางพาณิชย์บอกว่าเพื่อคงไว้ซึ่งความน่าเชื่อถือของสิงคโปร์ในฐานะศูนย์กลางทางการเงินระหว่างประเทศที่ยึดมั่นในหลักนิติธรรมมีจุดยืนที่จะต่อต้านบุคคลและองค์กรอาชญากรรมที่พยายามแสวงหาประโยชน์จากระบบการเงินของสิงคโปร์เพื่อกระทำความผิดทางอาญานอกจากนี้ยังระบุด้วยว่าคดีนี้เกี่ยวข้องกับเครือข่ายการฉ้อโกงข้ามชาติขนาดใหญ่และซับซ้อนซึ่งใช้ประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลและการเงินในหลายเขตอำนาจรัฐขอบเขตและขนาดของความผิดเหล่านี้ต้องอาศัยความร่วมมืออย่างใกล้ชิดจากหลากหลายประเทศ เพราะกิจกรรมอาชญากรรมเหล่านี้เกิดขึ้นข้ามพรมแดนพยานหลักฐานตลอดจนทรัพย์สินต่างๆก็กระจายอยู่ในหลายเขตอำนาจรัฐ สิงคโปร์จะทำงานร่วมกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายและหน่วยงานข่าวกรองการเงินของต่างประเทศรวมถึงพันธมิตรภายในประเทศเพื่อปราบปรามกลุ่มอาชญากรรมจัดตั้งและเครือข่ายฟอกเงินเหล่านี้ต่อไป
อืม
เราจะเห็นนะโอ้โหหลายๆชาตินี่เขาเปิดหน้าแฉ
จริงจังเลย
นะมีการอายัดทรัพย์ยึดทรัพย์
เออ
ของไทยก็หวังว่าจะทำอย่างนั้นคือไม่ใช่แค่เฉินจื้อนะ
อืม
มันจะต้องดูเครือข่ายรายล้อมของเขาด้วยแล้วก็ ตัวที่เป็นตัวหัวของหลายๆกลุ่มที่ไม่ใช่แค่เฉินจื้อคนเดียว
ก็เลยหันกลับมาว่าแล้วเราจะจัดการกี่โมงนะครับ